และที่เป็นกระแสกันอยู่ในตอนนี้นะครับผมซื้อ Porsche Cayenne ยังไงให้ประหยัดไปมากกว่า 2 ล้านกว่าบาทนะครับผม Porsche Cayenne S E Hybrid Coupe ทั้ง 2 คันนี้นะครับ มูลค่าตอนนี้อยู่ที่ 6,290,000 บาทเท่านั้นเอง มีมากถึง 15 ออปชันให้เลือก ซึ่ง 15 ออปชันที่แจ้งไปเนี่ยครับ มีอะไรบ้างเราตามกันไปดูเลยดีกว่าครับผม
Okay.
เริ่มจากสีของตัวรถนะครับผมจะมีสีดำสีขาวแล้วก็สีเทานะครับ ซึ่งมีมาให้เลือกกัน 3 สีล้อแม็กให้มากับล้อแม็กขนาด 20 นิ้ว พร้อมกับสีเทาด้านทำความสะอาดง่าย เป็นรอยยากอย่างสวย Exterior Package ให้มาเป็นแบบ Black High Gloss นะครับผมไฟหน้าจัดมาให้เป็นแบบ HD Matrix LED นะครับ สว่างมาก ปรับเบาะไฟฟ้าได้ถึง 14 ทิศทาง เบาะจะมีให้เลือกอยู่ 2 สีนะครับ สีดำล้วนแล้วก็สีดำแดงแบบ two tone พร้อมกับโลโก้ Porsche ด้านบน พวงมาลัยนะครับ ให้มาเป็นแบบสปอร์ตกันเลยทีเดียว Adaptive Cruise Control และ Air Quality System Smoking Package พร้อมกับ Preparation Porsche Dash Cam ตบท้ายด้วย Preparation for Porsche Rear Seat Entertainment ยังไม่พอนะครับผมสำหรับรถยนต์ Porsche Cayenne S E Hybrid อย่างที่แจ้งไปมีให้เลือกอยู่ 3 สีนะครับ ซึ่งสำหรับ AAS Auto Detailing Centre เนี่ยสามารถพ่นฟิล์มปกป้องรอยโดยการเปลี่ยนสีรถได้ เปลี่ยนได้ทุกเฉดสี
ถ้า config สีจากทาง Porsche มีมูลค่าหลักแสน บางสีมีมูลค่าถึงหลักล้านเลยนะครับ
สามารถเปลี่ยนได้ทุกสีที่ AAS Auto Detailing Centre